สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีลูกค้านะครับนำเครื่องอ่าเจ้าโลกนะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับสิบเอ็ดแรงครึ่งนะครับ อาการนะครับคือตกน้ำมานะครับก็ เลยจะมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ไอ นะครับก็อ่าถ้าเกิดว่าอัพอ่าถ้าเต็ปพวกนี้นี่จบแน่นอนนะครับ เรื่องความร้อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับรับประกันนะครับขออย่างเดียวอย่าให้มันน้ำรั่วนะครับแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ <laughs> มาจากไหนนะพี่
ครับผม
พี่อยู่ไหนนะ
อยู่ลาดกระบังครับกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพลาดกระบัง
ครับผม
ทำนาด้วยแถวนู้น
ทำทำมาทั้งแถบ
<laughs> ผมผมคิดว่ากรุงเทพดิมันมันต้องต้องต้องเป็นแบบเมืองที่ว่าอยู่ใน
อยู่เขตชายแดนที่ติดกับเอ่อฉะเชิงเทราอ่ะ
อ๋อคือ
นะฉะเชิงเทราทั้งหลาย
อ่า ก็มาตั้งแต่ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยหกโมง
ยังเลยตีห้ากว่า
เดี๋ยว <laughs> ตีห้ากว่า
ถึงก็ถึงตรงเนี้ยประมาณตีห้าครึ่ง
เออ
ตรงหน้าหน้าปากซอย
ไม่ไม่ตื่นเลยนะพี่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรแต่เกิดว่าถึงก็โทรโทรได้เลยเพราะว่าผมตื่นง่ายโทรปุ๊บรถรับเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้ผมเปิดฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การที่ว่าจะคดก็น้อยเลยนะครับนี่เพราะว่าขึ้นสุด อ่ะแทบจะสุดพอดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลื้อดูนะครับ อ่าเปิดฝาข้างเลยเปิดฝาข้างแล้วก็เดี๋ยวเอาก้านมาดูก่อนคือที่น่าเป็นห่วงเลยคือกลัวก้านคดนะครับ เพราะว่ายันมานี่ก้านมันค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับมันจะไม่เหมือนคูโบต้านะครับ อ่าคูโบต้านี่มันเหมือนมันหนากว่าแล้วครับแล้วมันแข็งกว่านะครับก้านนะครับ น้อยตัวที่จะเจอขาดนะครับอ่าคูโบต้านะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนอะไรกันก็ดูว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วลูกปืนแคมไม่ดึงออกเหรอ อ่ะต่อ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนลูกปืนก้านคดไหม ไม่น่าคดเนาะ อ่ะสวัสดีครับ อ่ะก้าน อ่าดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะคดนะครับ อ่าโอเครอดตายไปหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับก็ เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ นี่นะครับโอ้โห อ่าเดี๋ยวให้ช่างต่ออ่านลูกปืนแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็ <coughs> นี่นะครับปลอกนะครับดูนะครับ หนานะครับอ่าไม่บางนะครับ ก็อยู่ระดับประมาณนี้นะครับเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ อ่าปอกลูกแหวนฝาสูบนะครับแท้หมดทุกอย่างนะครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่าเริ่มประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับก็ไม้หนึ่งตัวแล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็น อี ที ร้อยสิบ ใช่ไหม
อีทีเก้าห้าครับแต่
เก้าห้าอ๋อใส่โม่ร้อยสิบ
ผมเอาร้อยเอาร้อยสี่
แล้วไงกำลังมันแตกต่างไหมใส่คือแล้วอ่ะหนึ่งเหมือนเดิม
เอาไปติดนาครับมันก็ดีอยู่แต่ผมเอาของของเก้าห้าไปใส่ย่ำนา
อ๋อก็เลยต้องจำเป็นต้องสลับมานี่ อันนี้เอา step ไหนนะพี่
เอาเอาเอาย่ำนาแบบเอาติดน้ำด้วยแล้วก็ย่ำนา
อ๋อก็คือเอาแค่ชุดสปริงอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะแค่นี้ก็ up ไปร้อยห้าเนาะอ่าโอเคนะครับ พี่มาจากไหนนะพี่
นครสวรรค์ครับ
น่านครสวรรค์
เมือง
อ่าอำเภอเมืองนะครับนครสวรรค์ก็เยอะนะมานี่เยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาลื้อดูนะครับภายในนะครับผม ซื้อมาเท่าไหร่พี่เครื่องนี้
คือพอรถกับโครงมันสองลูกสี่ครับ
สองหมื่นสี่
แดกล้ออะไรครบมาเลยนะครับ
อ๋ออ่าครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผม แต่ก็รอกลับเนี่ยสามตัวนี่ครับตัวหนึ่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับตัวนี้เหลือประกอบอย่างเดียวฮะ
จะมีมาไหม จะมีอีกไหม <laughs>
มีห้าตัว <laughs> เราไปต้องนอนแล้วห้าตัวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย <laughs> เอาโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยนะครับเพราะว่า รถจอดแล้วน้ำมันหายนะครับคือไม่ได้ใช้งานน้ำหาย ก็กลัวจะเป็นที่หม้อน้ำนะครับเพราะว่าหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเทียมด้วย
เข้าเบ้าตาน่ะ
นะครับ อืม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว
เบ้าตาเนี่ยแล้วบอกน้ำหาย
เราเริ่มดำเนินการเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ว่าจะสลับอ่างดูแล้วสลับไม่ได้นะครับนี่ร้อยปะประตุงเลยนะครับ <laughs> เอาอ่างดีเขาไงอ่างเสียไว้
หลับก็บันเทิงเลย
<laughs> อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวลื้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม ดู balance ตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ลูกปืนก็คอนมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ตอนนี้ เริ่มประกอบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม อีกสามสิบไว้พรุ่งนี้ <laughs> ตอนนี้ก่อนคืน อ่ะนะครับ อ่ะแล้วอีกตัวไปไหน เอาอ่างไว้ยัง โอ้โห นี่นะครับอ่าง เห็นว่ากว่าจะต่อกันออกนะครับ ดูสภาพปอก นี่นะครับไม่ต้องพูดถึงตัวดูดนะครับ กระดาษทั้งแก๊สทั้งโอ้โหยังอย่างนี้แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปคว้านนะครับเดี๋ยวล้างแป๊บหนึ่งนะครับผม แหมเสียดายเนาะทำทั้งทีแล้วอ่าง <laughs> สภาพอ่างแล้วโอ้โห ร้อยปะเนี่ย อืม เขาปะอะไรมาเลยเนี่ย เหล็ก
แต่แต่มันก็ไม่เยอะมาก
อืม อ่ะลองดูนะครับ อ่ะก็ชุดนี้นะครับก็ นี่นะครับข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงแท้นะครับนี่นะครับ เกียร์มารอแล้ว อ่า ข้อเหวี่ยงแท้ แต่คูโบต้านะครับมันจะทำเยอะกว่ายันมานะครับอ่าราคามันจะสูงกว่านะครับเพราะมันต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเปลี่ยน ก้านเปลี่ยนลูก balance นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้ของแท้นะครับอ่าดูนะครับ ไอ้นี้ ของเทียมนะครับ สังเกตดูเลยเนื้อนะครับ มันจะผิดกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ร้อยสี่เนี่ยแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ อ่ามันเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่าให้ดูเปรียบเทียบเอานะครับ แต่ก็ พวกเทียมนี่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหล็กมันไม่เหมือนกันกับของแท้นะครับ อ่าสำหรับข้อเหวี่ยงนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอัดลูกปืนใส่แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับ ก็ วาล์วเดิมนะครับมีปัญหานะครับคือมันมันเป็นอะไรมันแหว่งเหรอ
แม่ง
อ่าเหมือนมันผุนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนตัววาล์วใหม่อย่างเดียวนะครับบ่าไม่ได้ทำนะครับอ่าเปลี่ยนแต่ตัววาล์ว อ่าดูวาล์วเดิมสิ
ตะกร้าตะกร้าสีส้มสีเหลือง
เนี่ยเนี่ยอ่านี่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับดูรอยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเลยเปลี่ยนไปเลยนะครับผม โอ้โหแหว่งทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ก็แตก คงจะนานจัดนะครับ นี่นะครับ อ่ะเป็นไง
ไหลมันเป็นที่ย้ายไปทางโน้น
อะไร
ที่ล้างไว้แล้วมันลงเสร็จแล้วก็พ่นลงมา
ลองเช็คดูเลยถ้ารั่วไงก็บอก อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวยันมานะครับอันนี้เปลี่ยนซิงโครงซิงข้อใส่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ดูดีนะอย่าเยิ้ม อ่ะโอเค เอาเดินเบาไหม อ่านะครับเจแรงดันขึ้นดีนะครับ อ้าวเอาผ้ามาลองกำลังเลยน้อง อ่ะค่อยๆล้าดูก่อน อ่ะค่อยๆกดไป หน่อย อ่านะครับนี่นะครับถือว่าสู้ดีนะครับใช้ได้นะครับ เดินได้รอบต่ำๆแล้วถ้าเกิดว่ากดปุ๊บแล้วเครื่องอ่าเสียงเปลี่ยนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะ ดับเลย อ่ะก็โอเคนะครับตัวนี้ก็ผ่านนะครับก็ยังเหลืออีกสองตัวนะครับที่ยังรอทำอยู่นะครับ อันนี้ คูโบต้านี่ก็คว้านอ่างเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ลูกร้อยนะครับอ่า เดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับผม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวดูรายการของนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก้านนะครับอันนี้เป็นก้านแท้นะครับนี่นะครับ ก้านสูบนะครับ อ่าแล้วก็ปลอกลูกแหวนแท้นะครับ แท้ทุกอย่าง ยกเว้นฝาสูบ <laughs> แล้วเทียมหมดเนี่ยอ่า ไปปูฉีดนะครับ อ่าปั๊ม เอ็น แอล อาร์ ปูฉีด เอ็น แอล อาร์ นะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วก็ฝาสูบนะครับ ให้ดูภายในนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นฝาสูบนะครับดูเนื้องานนะครับ นี่ เนี่ยนะครับจะได้ตามรูปนี้เลยนะครับจะมีพวกอันนี้แถมนะครับพวกวาล์วนะครับ สปริงรีเทนเนอร์พวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับ อ่าหม้อน้ำก็ใส่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวดูปลอก อ่านี่ปลอกใส่แล้วเรียบร้อยหนึ่งห้านะครับ ไม่ต้องกลัวทะลุนะครับเรื่องการคว้านนะครับหนึ่งห้านะครับสลับ อี ที นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าแล้วเปลี่ยนอะไรบ้างท่านตองลูก balance นะครับนี่
ลูก balance
ลูก balance จะใช้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมจะไม่กลึงเอานะครับ นี่นะครับแล้วก็เฟือง ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ ปืนใหม่ นะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างต่อ จัดการแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มเอาไปใส่เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ นี่นะครับใส่หมดแล้วนะครับมีเฟืองใหม่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นของเก่าทั้งหมดนี่นะครับ ใส่ลูกสูบยัง
หมดแล้ว
อ่าสุดพอดีนะครับโอเคนะครับ ก็จะเช็คทุกครั้งนะครับเผื่อพลาดนะครับไม่ได้พลาดอะไรนะครับบางทีข้อ อ่าร้านอาจจะหยิบอ่าร้อยสี่มาให้เราก็ได้ เราก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดไม่เช็คกันแบบนี้จะไม่รู้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว จะปิดฝาข้างเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกจแรงดันใหม่ตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็จะเริ่มปิดฝาสูบนะครับจะจะได้ลองติดดูนะครับว่า เสียงจะเป็นไงนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ฝั่งมาน้ำใหม่อะถึงเขา
ของเราของเขามาเป็นชิ้นส่วนเลย
เฮ้ ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ของเขาอยู่นี่
อ๋อ เอาไปเชื่อมได้นะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวลองติดดูนี่นะครับถังน้ำมันรั่วปะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาติดก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมดเลยน้อง
เติมมาเยอะ
<laughs> ฮะ
เติมมาเยอะ
ร้อยกว่าลิตรเนี่ย อ่า เฮ้ยมันยกวาล์วไม่สุดอะต้อง เดี๋ยวตั้งกระเดื่องวาล์วใหม่เนี่ย แน่ เสียงหวีด โอ้โหกระเซ็นเลยนะน้ำมัน อ่าโอเคนะครับเดินเบาได้นะครับ อ่า จูนน้ำมันลงหน่อย จูนน้ำมันหน่อยควันเยอะ จูนเข้าไปเลยเยอะ อีก หน่อย เดี๋ยวเอาผ้ามาลองจับดิ อ่ะ เอาจับเลย เอา เอาอัดกันดิ ไง ได้แก้วได้ทั้งนั้น
ได้ได้ได้ทุกคันเลย
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ดับ
เออ อ่ะถือให้หน่อย ขายปั๊มออกเหรอ เอาออกสักครึ่งรอบพอ เอาป่ะ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย ขายออกไป ขอให้มันหมดอ่ะเฮ้ย เอาขายเข้าหรือออกเลยอ่ะ เอาออกเลย เอาเอ๊ะลองเลย แต่ก็ยังไม่ดังเลยเฟืองเนี่ยมันเงียบไปเนี่ย
ไม่ได้
ปกติดังกว่านี้เยอะเลยเหรอ
ได้โอ้
โอ้ อ่ะโอเคนะครับ ไว้น้ำมันรั่วเดี๋ยวเอามาไว้สุด
มีเยอะไหมนะมีเยอะถ่ายออกไปไปก็ไปร่วมบนรถเขาต่อ
ตายตายออกเลย เพราะว่าไปกันเลอะเปล่า ทิ้งเปล่า
เดี๋ยวดูท่าที
อ่ะโอเคนะครับ
เดี๋ยวท่าทีตรงนี้
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ